สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้ก็จะมี ขาหมูต้มพะโล้นะครับ จะเป็นส่วนขานะครับ เขาเรียกคากินะฮะ เด้งๆอย่างนี้เลย มีไข่พะโล้ด้วยนะครับ น้ำจิ้ม อันนี้จะเป็นขนมจีบนะครับ แล้วก็ข้าวสวย มา มาลุยกันเลย โอ้โห ขาหมูนี่เปื่อยมากเลยนะครับ ดึงอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โอ้โห ทำเองนะครับ ชิ้นนี่เป้งๆเลย ผมต้มอยู่สี่ชั่วโมงนะครับเนี่ย อื้อหือ ละลายในปากเลยนะฮะ
Okay.
อือหือ ต้มอยู่สี่ชั่วโมง หมดถ่านไปกระสอบนึงนะครับ
Oh no!
น้ำจิ้มนี้จะออกเปรี้ยวๆนะครับ อือหือ ดีมากครับ จัดว่าอร่อยเลยนะครับ น้ำจิ้มนี่ทำเองนะครับ เปรี้ยวมากเลย มีผักกาด ผักกาดดอง อือหือ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ช้อนไม่ถนัด
Oh no!
อือหือ
โอ้โห อลังการเลยนะ
อืมอืม ละลายในปากเลยนะฮะ วันนี้ทำเอง กินเองนะครับ อือหือ นุ่มมากครับ ไม่น่าเหรอ คากินี่ทำไมมีแต่คนชอบเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ มันนุ่ม มันมีเอ็นด้วยนะครับ อือหือ น้ำจิ้มนี้ออก เปรี้ยวๆฮะ เผ็ดๆ สุดยอด อันนี้เป็นขนมจีบนะฮะ อันนี้เป็นขนมจีบสาหร่าย ชิ้นนี่เป่งๆเลยนะครับ เต็มปากเต็มคำอย่างแน่นอน อือหือ สุดยอดเลย ชิ้นเดียวนี่จุกเลยนะฮะเนี่ย
Okay. Okay. Yeah.
มีไข่พะโล้ด้วยนะครับ ไข่ลูกเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะว่าโควิด ไม่กล้าไปตลาดนะครับ ก็เลยเอาของที่เหลือจากตู้เย็นเนี่ยมาทำนะครับ อือหือ ไข่ลูกเล็กก็จริง แต่อร่อยมากเลยนะครับ ขาหมูเนี่ย สงสัยจะกินได้แค่นี้นะครับ อิ่มแล้วนะครับ ขนมจีบก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นของหวานนะครับ อะไรไม่รู้นะภรรยาซื้อมาให้ น่าจะเป็นข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามมะพร้าวอ่อน คงไม่ได้ทานนะครับ ขนมจีบ ชิ้นใหญ่มากเลยครับ อันนี้ไส้สาหร่าย ผมอิ่มแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Wow!